เดินเลาะเลี้ยว ไปทั่ว เจตนาก็คือหาโต๊ะว่างอ่ะ ไม่มีโต๊ะว่างเราก็เดิน เดินก็ได้ชม สินค้า ความหลากหลาย มันได้ราคา ซื้อหลักร้อยขายหลักหมื่น หลักเรื่อยๆมันอยู่ที่ฝีมือ มันเป็น รวมของ เล่ห์กล รวมของ ความหลอกลวง ได้ บางคนก็ขายด้วยความซื่อสัตย์ กำกำเงินหมื่นเงินแสนมา มันก็ ไม่พอ ดูดู มันก็ถูกใจ ไปเสียทั้งนั้น ภาพนี้เปิดเท่าไหร่คะเนี่ย ภาพนี้เปิดเท่าไหร่คะ ฮะ อ๋อสามพันห้า สวย เป็นมิติ โอ้มีโต๊ะเดียวเหรอคะวันนี้
โต๊ะเดียวค่ะ
พอเหรอ
คน คับแคบ ก็เอาโต๊ะเดียวประหยัดประหยัดโต๊ะ
อ๋อ
เดี๋ยวพอเย็นไปก็ไปขยายเอา
เออ
นั่งไหนอ่ะ
ไม่ยังไม่มีเลยได้ได้เดินดูของ โอ้ไม่ได้ ไม่ได้เป็นได้ตายตื่นสายก็มาสาย
นี่ทางนู้นเขาก็ โต๊ะ
เต็มหมดเต็มหมดเป็นโต๊ะหมดแล้ว
คนเยอะไง
เราเราก็นึกไม่ออก
แล้วมันหยุดหกวันนะคะ
ก็นั่นน่ะสิหาเงินต้องหาเงินก่อน เอ้เราก็
ไม่เป็นไรหรอกเราเย็นหน่อยสายหน่อย
โอ้ มาเช้าไปขายเย็นบางทีไม่ได้